พี่นออ public, ้งอ,นองพ่ไปเมือ่อสุกคนพี่น,อน,น้องเม like ื่อนี้กับพ่อแม่ก็น้องอ้วนคือข่าพี่น้องกำลังเกียมไปปลูกข้าวเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเอาไปปลูกน้ำกันเนาะเดี๋ยวนี้ก็ยังเติมน้ำมันเนาะพี่น้องนี่เด็กน้อพี่น้องเดี๋ยวเอาไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะไปน้ำกันเลยตองนี่กับมาหอดห้เนาะพี่น้องหากกำลังกินข้าวเนาะกินข้าวแล้วเขาจะลองเห็ดเบียยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเอาไปกินข้าวน้ำกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่น้อพี่น้องเนาะอาหารเนาะ

นี่ก็มาหอนไฮยหนูนเน้องเลาะลงมือเห็ดเนาะผู้นึ่งเป็นผู้เหน็นอะไรซักข้าวหนูเป็นน้องซักหนมซักลรงที่ดีนน่นนงจ้วก็บาร์ูบาร์ุอดเยอดข้าวตั้งห้างัน,น,นูเนน้องักข้าวตั้งห้างเนี่น

นายนักบาล์ลแมวม่ไงโลาจิตั้งกล้องกันน้พี่น้องตั้งอยู่ต้นกล้วยนอพี่น้อง

អ oh, ត់ប្រដ័យរកគាត់គួតទេចាក់ថៃបើគួតបើវាឆក់អើវាឆក់អញ្ចឹងតាឈ្មោះនេះមិនងើកតាមថោនហាក់គំឡាទេតាតានេះចេះថាគេគួតណាគ្រូនេះតាធម្មតាមិនតាមកតា ตกหางเราชงก็เหมือนเราปลูกมะกสรีนี่แหละพี่น้องปลูกมะแตงใส่กันเฮ้ยไปยังไปเกิเช้อปีหมูไปชุดเด็กกดไม่เชือีจะร้างไปหมูไปไปไม่ได้ยนไลานี่มัไปใส่กระดูกไปไหนมู มันมีลายขับตอนนะพี่น้องนาะไม่จากนอซักแล้วเข้ากับเสียงาเลยเียงากระหกจรเสียงาไปามคาดเลไม่เห็นแรกหรอพอนะยยิ่งพอกก็โอ้ยตเสียดกวนพี่น้องพี่น้องมาตีกันจ้ะ អាយដកចាប់លោកបោកហ្នឹងឯងចាក់ហ្នឹងមកកូនហ្នឹងឯងគាត់ឃើញតែចេះវាយគាត់ចេះនិយាយចាក់ទៅណៃលោកបោកចាក់ទៅណៃណៃហឹមណៃមិនខេលុកូនណៃណៃមកបែកទៅណៃបាត់នេះព័ន្ធបាត់ pool បាត់រົບគូណៃក៏អាចមកអាច

ม้าไม่จาตุบ้ากูสักกูสักนเทจุจาตัดดอกเนี้ยเพื่อพ่อพูดสักหกอัีกเห็นหอดคุ้มจังเล ก็เอาเมื่อเมื่อพักเราพี่น้องเนาะมาแต่ไฮเลยนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปน้องอ้วนก็ขอจบสักนี้เนะพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนูพี่น้องเนยด้วพี่น้องถ้าใครมาคลิปน้องอ้วนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอ้วนให้คลิปตอนต่อไปพี่น้อง พ่าอยากให้น้องว้านให้คลิปแบบใดอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ช่องปูรินเด้เลยพี่น้องปัดหอดหนึง่งโมงจะน้อยหากกลับไปอีกนะพี่น้อง,องบายบาย